เล่นต้นๆหน่อยนะคะพอดีว่าแบบ ช่วงนี้ไม่มีแฟนนะคะ
อ๋อ ไม่รับครับไม่รับสมัครแฟน
อุ๊ยระวังตัวด้วยนะคะ
ทำไมอะครับ เล่นธรรมดาก็ได้เป็นเพื่อนน้องเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องก็พอไม่ต้องเป็นแฟนหรอกครับ
ใช่ค่ะเป็นพี่น้องเป็นแค่พี่น้อง
เกรงใจ
อะไรเหรอ ก็พูดมาสิเธอ อะไรมีอะไรบอกได้นะ
ได้ได้ได้
อะไร เพื่อน พูดอย่างนี้อะ ทำไมพูดอย่างนี้ขอโทษเราปิดไมค์
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งยิงอยู่
คุยกับเพื่อนค่ะขอโทษค่ะหนูคุยกับเพื่อน เอ้าทำไมพูดอย่างนี้อะ
เพื่อนมันมีคนชุบอยู่ข้างล่างเห็นไหมเพื่อน
เธออยู่ตรงไหนคะ
ข้างล่างเนี่ยเห็นไหม
อุ้ยโอเคค่ะเดี๋ยวไปหานะคะ พี่ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อลิซซี่ครับ
อุ้ยทำไมชื่อน่ารักจัง พี่เป็นสตรีมเมอร์ใช่ไหมคะ พี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดกรุงเทพครับ
อุ้ย พี่พูดอีสานเป็นไหม
ไม่เป็นครับ
อีมา ชื่อก็น่ารักเห็นมีคนบ่าวกรุงเทพอีก อายุกี่ปีคะ
100 กว่าปีครับ
วิอายุ100 กว่าปีเป็นคนหัวโบราณนะเนี่ยโซนอ่ะ ว้าวเราได้รู้จักคนหัวโบราณด้วย เอาดีๆค่ะอายุกี่ปีคะ
อายุ18
วี เราห่างกันแค่ปีเดียวเองนะ วี ชื่อดิชี่อายุ18อ่ะ วี ถ้าพี่เป็นเชฟเหมือนพี่เชียงพี่เหมือนคนเชียงสตรีมเมอร์เลยอ่ะ ถ้าพี่ตายหนูจะช่วยพี่นะหนูมีเหรียญเยอะอยู่ อืม พี่มีแฟนยังคะ พี่มีแฟนยังคะ
ยังครับ
ฮัลโหล
มีแล้ว
อืม ไม่เป็นไรนะคะ
ยัง อย่าเพิ่งถามอย่าเพิ่งถามเล่นอยู่ครับ
โอเคค่ะ
อยากขึ้นไดไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะขึ้นได้อยู่ ขึ้นได้อะไรคะ
ไดมอนด์นะครับ
ไม่เคยขึ้นแล้วค่ะไม่เป็นไรค่ะ พี่หล่อไหมคะ พี่หล่อไหม พี่ ไม่ตอบไม่เป็นไรนะเข้ามาตอบทีหลังก็ได้
อะไรนะครับ เอาไปน้องอยู่ไกลยังอ่ะ
อุ้ยขอโทษค่ะพอดีว่ามาไกลจริงๆนะคะ
หนีผมทำไมผมทำอะไรผิดเหรอ
นี่ค่ะเดี๋ยว มาเข้าวงค่ะเดี๋ยวพี่ก็เข้าวงเดี๋ยวเราก็ต้องมาเจอกัน แล้วก็อย่างนี้สิคะ
อายุ17จริงนะครับเนี่ย
แล้วแต่พี่จะคิดอะค่ะ
เอาดีๆอย่าโกหกดิ
ไม่ใช่แต่พี่จะ คิด
ก็
อายุประมาณ15ค่ะ อาดีเกียละ15พี่เล่น Free Fire อะไร
FreeFire แน็กครับ
พี่เล่นเหมือนกันเลยค่ะ
ตรงน้องมีตัวไหมครับ อ๋อ
ตัวอะไร
คนอะ ไม่มีฮะ เจอคนท่านไหนบ้างไหมเอ่ย
ไม่มีค่ะ ที่เราจะคน ไม่ใช่มีคนชุบกันอ่ะ
ตรงไหนอะ
ตรงข้างหน้าเรานี่ไง นี่ไงมันกำลังทำมา
อ๋อเจอละ ชนมันเลย
ที่ไม่หาเจอ
ชนมันได้ไหมอะ
แต่ยิงมันไม่ได้ชนมันไม่ได้ เดี๋ยวมันขึ้นมาบนแล้วอะเรากลัวมันอะ เรากลัวมันจะฆ่าเรามาก มาเร็วนะครับ มีคาด้วยนะ อยากเล่นคามาเอาตรงนี้ สามารถขึ้นรถกับหนูได้นะ
มันตายเลยใช่ไหมตัวเมื่อกี้อะ
มันยิงรถน้อง โอ้โหมันจะยิงรถน้องเสีย
มันอยู่ตรงไหนอะ
มันอยู่ตรงนั้นไงเนี่ยอยากยิงมันด้วยนะ พี่ระวังตัวด้วย รถน้องกำลังจะหมดอยู่ดี
น้องมีไอ้วอลกี่ลูกอะ
ช่วยๆนะคะหนูก็โดนคนเหมือนกัน
พี่กำลังไปช่วย
ไม่ได้ทำให้ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนอ่ะ
ไหนอะคนอยู่ตรงไหนน้อง
มันกำลังจะมาบุกหนู
ไม่มันอยู่ตรงไหนอะ
พี่มันอยากมาหนู พี่มาแบบนี้มันกำลังจะขึ้นมาชาร์จหนูนะ พี่มันขึ้นมาชาร์จหนูแล้ว พี่ไปชุบก่อนก็ได้นะคะพี่มีเหรียญอะลงข้างใต้ชุบก่อน ที่ตัวนี้แหละที่มันตัวหนูจะฆ่ามัน
น้องตรงนี้มีไอวอลอยู่มาเก็บไอวอลมา นี่มาที่พี่นี่มาที่พี่นี่ อ่ะโอเคไป น้องไหวปะนั้นอะ อุ้ยน็อก ตั้งไอวอลดิน้องน้องไม่ตั้งไอวอลอ่ะตั้งไว้นั่นแหละชุบ
ผมไม่มีอ่ะ พี่ขอยาหน่อยยาหนูไม่มีจริงๆ
พี่ก็ไม่มีหนึ่ง
ตายแล้วทีเนี้ย รู้ทำยังไงเนี่ย อุ้ยพี่อุ้ยอุ้ยมันเอาระเบิดไฟใส่น้องพี่ช่วยได้ช่วยนะคะ ฮัลโหล
โห
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเคครับ ก็ขอกราบขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้ต่อไปนะครับ
พี่ไม่พี่จะเล่นไหม แป๊บนึงนะคะขอเปลี่ยนชุดก่อน
16 คิวครับน้องๆ
พี่อย่าเล่นเก่งมากเลยนะคะ พี่เป็นสตรีมเมอร์ป่ะเนี่ย
ใคร
พี่นั่นแหละเป็นสตรีมเมอร์หรือเปล่า
ไม่ได้เป็น เป็นที่ไหนล่ะ อ้าวน้องยังไม่ขึ้นไดเหรอ
ท่าน
ไดมันต้องแต้มเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เดี๋ยวอีกประมาณ40ก็เข้าแล้วไม่เป็นไร
อ๋อ โอเค โอเค
เดี๋ยวน้องหาชุดใหม่
โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ
แต่งยังไงให้มันสวยๆอ่ะ
ก็ อย่างที่เห็นนะครับ ตั้งไอวอลไม่ทัน โดนรูดก่อน
พี่บอก แชทเต็ปการแต่งตัวให้น้องหน่อย ไม่เป็นไรอ่ะพี่เอาชุดนี้อ่ะเป็นเลย
<laughs> สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ